สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องกระแตน้อย Channel ค่ะพี่น้อง เอามื้อนี้กระแตน้อยได้บักหอยเชอรี่ นี่แหละบักหอยเชอรี่ เก็บเอาอยู่ในหนองนี่ค่ะพี่น้อง เก็บเอาในหนองนี่ เพราะว่าเอาน้ำออกหมดแล้ว นี่แหละ เอาต้มแล้ว โอ้ย มีแต่หัวแบบตอกป๊อกแต๊กแป๊กดีขนาดเลย เพิ่นว่าสิก้อยแบบเบิดหัวเนาะ บ่หั่น เพิ่นว่า เป็นตามุมใดบ่ แต่ว่าสีขาวๆ แนวนี้เป็นตาแซ่บแท้เด้พี่น้อง ปีตัวนี้เครื่องหอม เครื่องหอมเฮาก็มีผักหอมซี่ หอมบัว หอมสะระแหน่ แล้วก็มีอันหอมเปรย์ ใส่ใบมะกรูดนำแหน่ เอา ทีละ ปลาแดก เกลือ มะนาว พริกผงชูรส ข้าวคั่ว โอ้ย เอามา ลงมือก้อย เอ้ย แดดร้อนๆ บีบคั้นมะนาวก่อน ต้องเอาส้มแฮงก็ได้
พอละสิ
มือล้างมาแล้วล่ะ ใส่เกลือนำ เฮ็ดกินเองดอกเนาะ สองคนมือสาวโลด เป็นหยังจั่งใส่เกลือกับบักนาวคั้น คั้นอิหยังก็เพิ่นว่าคั้นเมือกคาวเนาะ
แม่น
ก็เลยต้องคั้นออกซะก่อน แต่ว่ามื้อนี้กระแตน้อยจะบ่เอาล้างเด้พี่น้อง นี่ล่ะ รินน้ำอันนี้มันออก เดี๋ยวเทก่อน โอ้โห
น้ำหน่วยใหญ่เลยมัน
รินน้ำออกแล้ว เดี๋ยวเช็ดมือก่อนแป๊บหนึ่ง <laughs> มื้อนี้เอาแบบเพียวๆ คือสิบ่อันหยังก็เขาเรียกว่า ตัดเป็นหลายขนาดเนาะ นี่ มาปรุงเลยบาดนี้ อุ้ย แต่ว่าอย่าเพิ่งใส่หลายปลาแดก เพราะว่าเราเอาเกลือลงไปคั้นบักนาวแล้ว ปลาแดก พริก โอ้ย กระปุกบักใหญ่ พริกป่น
โอ้โห
โอ้ จั่งเอาไปอันกัดเอา เอาพริกสดไปอันกินกับเอา อันนี้ใส่หลายแซ่บหลาย ผงนัว เพิ่มความนัวความแซ่บความอร่อย อันนี้เพิ่มความหอมเข้าไป ข้าวคั่ว
ใส่ตามใจชอบ
ข้าวคั่ว คั่วใหม่ๆ แหน่มันยังฮ้อนอยู่ กระปุกจนหด <laughs> ลืมคิดพ้อ
นี่
โอ้ย หอม
ไปแล้ว
ใส่ลงไปเลย มีหอมหยัง ไผมักหยังกะใส่ไปได้ อิหยังก็ คุเทื่อก็เคยใส่อยู่ อันหัวสิงไค กะแซ่บคือกัน เนี่ย มันกะโคเล่เลย โอ้ย ปาด
หอมเนาะ
กะละมังหนึ่ง มื้อนั้นได้หลายเติบ กะละมังใหญ่ๆ เนาะ อันนี้แบ่งมา อันต้มก้อยได้นี่ ได้หลายแฮง
ปล่อยลงหลายเด้ มันสิได้
อ่ะ แต่ว่ามันใหญ่แล้ว แล้วมันก็ มันอันบ่ยืนว่าซั่นซะ โอ้ย กลิ่นหอมแท้ เบิ่ง บ่วงใหญ่ๆ นี่ ซิมก่อน มันเป็นจั่งใด โอ้
จะแซ่บเนาะ เป็นไง บ่อยาก
พอดี
เพิ่นได้ซิม
พอดีขนาดเลย หอม แซ่บ เอ้า เรียบร้อยแล้วพี่น้อง บ่น่ะ ส้มก็พอดี ความนัว ความหยังพอดีเบิด โอ้ย <laughs> หยังละบาดนี้ เอา ไป เตรียมไปแซ่บๆ นำกันเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่น้อง ก้อยเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง ก้อยบักหอยเชอรี่พุ้นน่ะ จัดมาบักหลายหนึ่ง ผักกะได้หลายอย่างหลายแนวค่ะ มีทั้งโหระพาแหน่ บักเขือนำ แล้วก็มีอันส้มผัก คันถ้าสิถ้าเพิ่นบ่ได้กินดอกพี่น้อง
<laughs>
คันถ้าจวดอย่างเดียว
เอามาครับ มา มาเด้อ มาก้อยบักหอยนำกันมื้อนี้ หอยเชอรี่
ผัก ผักคุณเลิศ เข้ากัน
ครับ นี่แต่หัวใหญ่นะ
ผักกระจัดมาเต็ม <laughs> เป็นยังไง เป็นม่วงๆ เลยบ่
เหลื่อมตาใช่ไหม
บ่ มันบ่แม่นเหลื่อมตา จริงๆ เขาสิหันเขาพุ่น พอดีอยู่พี่น้อง หัวขาวๆ อ๋อ อันนี้ก็คือบินวนไปวนมาอยู่ค่ะ มันเขาฮ้อนๆ ป๊าด หัวใหญ่หลาย แต่หัวใหญ่ๆ เนาะ ผักโหระพา ใบงามแท้ ยอดใหญ่ๆ ใบงามๆ ผักกาดหิน
หินบ่ หินสมชื่อบ่
<laughs> กินคัก
หินสมชื่อนะ
โอ้ย
ส้มผักมันส้ม ส้ม
อ้าว ส้มผักเนาะ ไปละ ผักหลายอย่าง
แต่ว่ามันฮ้อนนะ มีลมอยู่
แบบหัวใหญ่ๆ เลย บักหอยถ้าเอาหัวขาวๆ มันพอดี
พอ
ทีแรกมันว่าเอาใส่จักครึ่งหนึ่ง แต่หน่อยว่าใส่เบิดโลด <laughs> เหลือก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้อง ช่วงนี้กำลังกินข้าวแซ่บ
มันบ่ายโมงแล้วเนาะ
สมชื่อว่าส้มผัก
กินไปกินมา เริ่มสิบ่ใส่ข้าวแล้ว
มาลองห่อบ่
เอาเลย
กับใบผักอีเลิศ มื้อนี้รู้สึกว่ามันแดด แดดร้อนแฮง ขนาดว่าไปเก็บลำมันก็ยังเก็บได้คราวเดียว
แดดร้อน ใครที่สูบมาครับเนี่ย บัดคนเจ้านะครับ
เป็น
ก็สิบ่เบิดดอกเนาะ
ของคุณ หัวใหญ่เนาะ ยำแบบเพลินๆ ไปเลย เบิ่ง ก้อยหอยเชอรี่ บ่แม่นน้อยกะละมังเนาะ
เผ็ดหัวละพาบ่เผ็ด
แต่ว่ามันต้องกิน มันกินไปเรื่อยๆ มันก็เพลินดี แต่ว่าอะ ก็กินได้ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง เอา มื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
กับบ่าวกำขอลาไปก่อนนะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ